อ่าในสัปดาห์แรกที่เรียนไปอ่ะก็คือมีเพื่อนชาวเช็กเขาก็ชวนไปทานข้าวที่บ้านเขาก็บอกว่าเขาจะทำอาหารเย็นแบบเป็นอาหารสไตล์เช็กให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็แบบไปแล้วเพื่อนๆก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็คือทุกคนที่ไปก็คือแบบอ่าทำอาหารของประเทศตัวเองไปร่วมจอยด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะก็เลยกลายเป็นมาเป็นแบบ
อืม
international cuisine party ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็สนุกดีก็ทุกวันนี้ค่ะหลังจากเรียนจบที่แยกย้ายกันแล้วต่างคนต่างกลับประเทศอ่ะก็คือยังมีนัดแบบ Zoom meeting กัน
อ๋อยังมีอยู่เนาะ
ใช่ใช่ก็คือแบบอัปเดตข่าวคราวว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ DOPA Scholar Talk Podcast นะคะ ที่นี่คือพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจสำหรับคนที่เชื่อในความฝันและโอกาสค่ะ ขณะนี้ทุกคนอยู่กับแพรชนกนันท์อุดรนะคะ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการจากส่วนวิเทศสัมพันธ์ กองวิชาการและแผนงานกรมการปกครองค่ะ วันนี้แพรอยากจะชวนทุกคนมาลองฟังประสบการณ์จากนักเรียนทุนกรมการปกครองตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราว ข้อคิด การใช้ชีวิตการเรียนรู้ในต่างแดนให้กับเพื่อนๆได้ฟังวันนี้ค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าการเป็นนักเรียนทุนนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการศึกษาอย่างเดียว แต่มันยังเป็นเรื่องของการไปเรียนรู้และเติบโตจากการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้จะเป็นประสบการณ์ที่สนุกที่ไม่อาจลืมได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอต้อนรับพี่มิมี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่มิมี่ ยังไงเดี๋ยวเชิญพี่มิมี่แนะนำตัวให้เพื่อนๆรับฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิรุณพรเพียงพิมพ์นะคะ ชื่อเล่นมิมี่ค่ะ ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสังกัดกองการเจ้าหน้าที่ค่ะ เป็นนักเรียนทุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ได้ไปศึกษาณประเทศอังกฤษค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในสาขาวิชา International Relations ที่ University of Sussex ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเกริ่นนำเลยว่าการไปเรียนต่อต่างประเทศเนาะพี่มี่ มันเหมือนกับการที่เราอะเปิดโลกใหม่ๆ ได้ไปเรียนรู้กับวัฒนธรรม สภาพแวดล้อมสังคมที่แตกต่างจากบ้านเราอะค่ะ ก็มันเหมือนกับเราต้องไปเผชิญกับสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนเนาะ เพราะเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ ที่พี่มิมี่ได้ไปเรียนต่อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทีนี้มันก็เลยเป็นคำถามต่อไปอะค่ะพี่มี่ การไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะพี่มี่ คือมันเหมือนกับที่เราต้องไปเปิดโลกใหม่ๆให้กับชีวิตของเราเนาะ ในสิ่งเราต้องไปเผชิญกับสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต มัน มันก็เลยเป็นคำถามว่าตอนนั้นค่ะที่พี่มิมี่แบบได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ เรารู้แล้วว่าเราต้องไปอะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง แล้วแบบมีเตรียมความพร้อมหรืออะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อย่างแรกคือรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่จะได้ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เป็นครั้งแรกด้วยที่ไปยุโรปแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ไปประเทศอังกฤษค่ะก็ไปครั้งแรกก็คือแบบไปนานเลยเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกตื่นเต้นก็จะแบบมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมทั้งแบบอ่า ร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ เชื่อเสมอว่าแบบประสบการณ์ที่จะเข้ามาเป็นประสบการณ์ที่ดีแน่นอนดังนั้นก็เลยแบบว่าในหนึ่งปีที่ไปอยู่อ่ะก็แบบพร้อมรับมือกับทุกประสบการณ์ค่ะ
อืมแบบพร้อมรับมือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็พร้อมที่จะรับมือกับมันเนาะ
ใช่ใช่
เพราะแพรเชื่อว่าการเตรียมตัวไปก่อนมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราลดความกังวลของเราลงมานิดนึง <laughs> ใช่ไหมพี่มี่ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะแพรรู้สึกว่า เอ่อแพรไปเจอโค้ดคำหนึ่งเนาะว่าเขาบอกว่าการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันคือการที่ต้องไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนและอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันอาจจะทำให้เรามีความกังวลหรือกลัวอะไรนิดนึงใช่ไหมแล้วทีเนี้ยการที่เราต้องไปใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะเราต้องไปเจอกับอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอถ้าอย่างเงี้ยก็เลยอยากถามมี่ว่าตอนนั้นที่พี่มี่ไปอะค่ะ พี่มี่เคยคิดไหมว่าถ้าเราไม่ได้ทุนเนี้ยแล้วเราไม่ได้ไปใช้ชีวิตเนี้ยเราไม่มีทางได้เจอแน่นอนประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ในห้องเรียนค่ะที่คิดว่าแตกต่างจากประเทศไทยมากๆเลยเพราะว่าที่ที่ประเทศอังกฤษอ่ะการเรียนการสอนเขาจะเน้นการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนระหว่างอาจารย์กับผู้เรียนนะคะซึ่งคิดว่าแตกต่างกับประเทศไทยเพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยเราเน้นการเป็นผู้ฟังที่ดีใช่ไหมคะเน้นเน้นการบรรยายนั่งฟังอาจารย์เป็นผู้ป้อนข้อมูลให้เราอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีการแบบแสดงออกทางความคิดเห็นเท่าไหร่ ค่ะแต่ว่าในประเทศอังกฤษอะพอเข้าไปเรียนครั้งแรกอะในชั้นเรียนก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กอังกฤษเองหรือว่าเด็กต่างชาติอะค่ะเขาก็จะแบบ ยกมือตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแย่งกันยกมือตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่แบบแปลกใหม่ที่เราแบบไม่เคยเห็นในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบพร้อมที่จะกล้าแสดงออกพร้อมแสดงความคิดเห็นค่ะ
โอ้ โอ้แสดงว่าประสบการณ์ที่แบบแตกต่างแน่นอนคือถ้าไปนี่คือแบบถ้าไม่ได้ไปก็คือไม่ได้เจอคือการแบบยกมือตอบคำถาม กันในห้องเรียนเนาะแบบว่าทุกคนกล้าที่จะแสดงออกมาออกถึงความคิดเห็นของตัวเองในห้องเรียนคือมันแตกต่างจากที่ประเทศไทยแบบเลยใช่ไหมพี่มี่ที่เคย
ใช่ค่ะเพราะว่า อ่าบางมหาลัยหรือว่าบางโรงเรียนอาจจะมีนะคะแต่แบบแต่ว่าที่ผ่านมาในประสบการณ์ในชีวิตตัวเองอาจจะแบบไม่ค่อยเจอเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะเน้นแบบเป็นผู้ฟังที่ดีตั้งใจฟังอาจารย์สอนอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่สองอะค่ะก็คือประสบการณ์ในเรื่องของแบบ อาอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยที่เราได้แบบไปลิ้มลองอาหารใหม่ๆรสชาติใหม่ๆอะไรอย่างงี้อย่างเช่นก็ตอนไปเรียนก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวในประเทศ ยุโรป
อ่ะ
ที่แบบเป็นประเทศรอบข้างประเทศเพื่อนบ้านอังกฤษก็อย่างเช่นฝรั่งเศสอะค่ะ
ค่ะพี่
ก็ได้ไปทานหอยทากหรือเมนู escargot อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่นั่นก็ก็คิดว่าถ้าอยู่ไทยก็คงไม่ได้ทานแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ หายากใช่ไหมพี่มี่ที่ไทยก็
ใช่ค่ะ
พอพอตอนที่พี่แบบอยากให้ย้อนกลับไปในช่วงที่แบบพี่มิมี่แบบลงเครื่องมาครั้งแรกเลยเหยียบพื้นดินอังกฤษครั้งแรกเลยตอนนั้นอ่ะพี่มี่เคยคิดไหมว่าแบบเราจะต้องไปเจอกับวัฒนธรรมแบบ culture shock อะไรงี้ไหมหรือว่าเจอแล้วแล้วอยากให้แบบแชร์ในเรื่องแบบวัฒนธรรมที่เราไม่คิดว่าจะได้เจอมาก่อนในที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม culture shock เหรอคะ
อืม
ก็อาจจะเป็นในเรื่องวัฒนธรรมอาหารการกินมั้งคะกลับมาเรื่องกินอีกแล้ว
อ๋อ
<laughs> เพราะว่า
อ่ะเรื่องกินไม่เป็นไร
เป็นคนที่ชอบกินอะไรอย่างนี้ก็คืออ่าอย่างเช่นนะคะก็คือเพื่อนชาวอังกฤษเองหรือว่าต่างชาติอะค่ะเขาไม่ได้มีวัฒนธรรมที่แบบแชร์อาหารการกินอะ
<chuckles> อ่ะ
ก็คือถ้าอย่างคนไทยเราเวลาซื้อของมาเยอะๆก็มาแบ่งกันชิมแบ่งกันทานอะไรอย่างนี้จะได้กินหลายๆอย่างใช่ไหมคะกินหลากหลายแต่ว่าที่นั่นคือเหมือนกับเป็นจานใครจานมันนะคะ
อ่าใช่
ก
โอ็
คือเคย้แบบเห็นเพื่อนสั่งพิซซ่าซึ่งถาดใหญ่มากๆเลยค่ะเหมือนถ้าเกิดอยู่ไทยก็กินได้หลายคนอ่ะแต่ว่าเขาก็คือกินคนเดียวเป็นเหมือนอาหารมื้อหนึ่งของเขา
ค่ะพี่ ใช่ กินคนเดียวถาดใหญ่เลยใช่ไหมมีโห
ใช่ใช่ก็กินหมดด้วยนะคะ
กินหมดด้วย
ใช่แล้วเขาก็แบบไม่ได้แบบแบ่งใครด้วยก็คือเหมือนกับเป็นเป็นแบบว่าวัฒนธรรมแบบว่าจานใครจานมันอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้ อันนี้จะเป็นวัฒนธรรมของคนอังกฤษแท้ๆเลยใช่ไหมพี่มี่
คือคนอังกฤษด้วยแล้วก็คนคนต่างชาติด้วยนะคะอย่างแบบชิ้ลีที่มีเพื่อนชิลีเขาก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
โอ โอ้แสดงว่าต้องเป็นคนไทยหรือเปล่าที่จะมีการแบ่งอาหารการกินอะไรอย่างนี้หรือว่าการที่เราแบ่งอาหารการกินเนี้ยถือว่าเป็น culture shock สำหรับเขาไหมอะ
อาจจะก็อาจจะใช่นะคะ
<chuckles> อาจจะใช่ไหมก็พอพูดถึง culture shock เมื่อกี้ที่พี่มี่พูดไปนะคะแล้วพี่มี่คิดว่าถ้าเป็นของคนไทยอะค่ะเรามีอะไรที่ culture shock สำหรับเขาบ้างอะไรอย่างงี้
ก็วัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะอาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมหรอกอาจจะอาจจะเป็นนิสัยของส่วนบุคคลมากกว่าที่คิดว่าแต่ว่าที่จากการสังเกตก็คือคนไทยอาจจะชอบถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปไหนเนี่ยก็จะแบบชอบเก็บภาพความทรงจำและชอบแบบว่าเก็บบรรยากาศในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปตัวเองถ่ายรูปวิวอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม อืม
คนต่างชาติอะค่ะจะไม่ค่อยถ่ายนะเท่าที่สังเกตอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับไปเที่ยวแล้วก็
อ๋อ
enjoy ในบรรยากาศนั้นๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบอาจจะต้องแบบปรับตัวในแง่ที่ว่าแบบ อาจจะจากเดิมถ่ายมากหน่อยก็ถ่ายลดน้อยลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เน้นแบบซึมซับบรรยากาศไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้แบบว่าเพื่อนเสียบรรยากาศไปกับเราด้วย
อ๋อ
ค่ะ
แบบเน้นที่จะแบบเอ่อไปซึมซับบรรยากาศในจุดที่เราไปเที่ยวอะไรอย่างงี้เนาะพี่มี่
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเหมือนเหมือนเพื่อนแพรเลยที่เป็นญี่ปุ่นเนาะแกก็แบบว่าเออไม่ค่อยชอบถ่ายรูปชอบไปนั่งชมวิวอะไรอย่างงี้แล้วเราก็แบบเป็นคนถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็แบบแชร์แชร์กันไปจะได้แบบเขาจะได้มีส่วนร่วมในรูปถ่ายเราก็มีส่วนร่วมในการแบบ enjoy ไปกับ environment ของเขาในตอนนั้น
ค่ะ
และอีกอย่างที่แพรอยากจะแบบคุยกับพี่มี่ก็คือเขาจะช็อกที่แพรเจอนะ ก็คือในเรื่องของการ say sorry แบบว่าเป็นวัฒนธรรมที่แพรชอบนะตอนแรกคือไปคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามอ่ะคือคน British อะเขาจะ sorry ทุกอย่างเลยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็แบบเขาจะพูดว่า have a good day อะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย
อ่าค่ะ
แล้วที่มีที่มีที่พี่มิมี่แบบพูดก่อนกับแพรก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของการเปิดปิดร้านที่
ใช่ค่ะ
เร็วใช่ไหมหรือยังไง
ก็คือเหมือนอย่างอ่าห้างสรรพสินค้าในบ้านเราอะค่ะก็จะปิดประมาณสี่ทุ่มใช่ไหมคะถ้าอย่างในกรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปถึงที่นั่นอะห้างสรรพสินค้าเขาหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอะจะปิดเร็วมากคือเหมือนถ้าวันธรรมดาก็คือปิดประมาณหกโมงเย็นหรือว่าหนึ่งทุ่มอะค่ะแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็คือปิดห้าโมงเย็นซึ่งแบบว่าเร็วมากสำหรับเรายังไม่ทันได้แบบช้อปปิ้งอะไรเลยไม่ทันได้ซื้อของเสร็จก็แบบปิดแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบมีการเผื่อเวลาถ้าเกิดแบบจะต้องจำเป็นต้องไปซื้อของในเมืองต้องไป
ใช่ โอ้ อืม อืม
ซูเปอร์ไปห้างสรรพสินค้าค่ะ
คือปิดก็คือปิดไปเลยอย่างงี้ใช่ไหมมีแบบไม่มีเผื่อเวลาให้เราเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ก็อาจจะทำให้สะท้อนให้เห็นว่าอ่าที่นู่นเขาอาจจะให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกันกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะอืมถือเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเลยเนาะที่เราต้องไปเจอเวลาเราแบบต้องไปใช้ชีวิตในต่างแดนมันจะมีวัฒนธรรมอะไรที่แบบแตกต่างจากของประเทศไทยอืมแล้วก็พอพอเราอะค่ะไปเจอวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้แล้วอะเดี๋ยวแพรกลับมาย้อนกลับมาว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตล่ะในการใช้ชีวิตของเราอะค่ะที่เราต้องไปเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆสังคมอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ใหม่อะไรเงี้ยอาหารการกินเงี้ยอยากจะให้พี่มี่ช่วยเล่าอะในเรื่องแรกเลยการกิน เรากินอะไรยังไงบ้าง ไปซื้อของใช้ที่ไหน เราต้องทำอาหารเองไหมหรือไปทานร้านอาหารได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้พี่มี่ช่วยแชร์เรื่องของการกินอืม
การกินเหรอคะที่นู่นก็คือส่วนใหญ่จะเน้นการทำกับข้าวกินเองเป็นหลักเพราะว่าวัตถุวัตถุดิบต่างๆหรือว่าอาหารอ่ะค่อนข้างที่จะราคาสูงเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดกินมื้อหนึ่งอย่างเช่นสิบปอนด์อ่ะก็ตกว่าสี่ร้อยห้าสิบและ
อ่า อ่าฮะ
ห้าร้อยบาทก็แบบไม่คุ้มอ่ะก็คือแบบว่ากินหนึ่งมื้อก็อาจจะแบบว่าเงินในกระเป๋าถ้ากินอย่างนี้ทุกวันอะไรเงี้ยเงินกับในกระเป๋าก็ไม่พอแน่ๆ
น่า น่าจะไม่พอ
ใช่ก็เลยต้องแบบเน้นการทำอาหารทานเอง ก็ได้เปิดประสบการณ์เปิด skill ในการทำอาหารมากเรื่องนี้เพราะว่าแบบอยู่ไทยเราก็ หาซื้อง่ายใช่ไหมคะเพราะว่าร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยเดินไปถึงก็แบบสั่งได้แต่ว่าที่นู่นก็คือถ้าเรากินอะไรอะเราก็ต้องแบบทำกินเองอ่ะก็คือเปิดสูตรเปิดเมนูศึกษาเอาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ แล้วแล้วมีเมนูไหนที่แบบว่าโหนี่ฉันก็ทำอร่อยเหมือนกันนะมีเมนูไหนแนะนำไหมคะ
เมนูที่แนะนำเหรอคะที่แบบไม่เคยทำที่ไทยเลยนะคะ
ไม่เคยทำเลย
ก็อย่างเช่นไข่พะโล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหพี่มี่ทำไข่พะโล้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็อาจจะแบบใช้ผงโลโบนะคะมันก็เลยแบบว่าอาจจะอร่อยเพราะว่ามีตัวช่วยแต่ว่าคือเหมือนอยู่ไทยก็คือเราไม่เคยทำเลยอะแต่เราก็เออพอทำทานเองก็อร่อยดีนะแบบว่าดู
<laughs> อ๋อผงโลโบใช่ไหม
ทานได้หลายมื้ออยู่ค่ะก็แบบอร่อย ค่ะ
แล้วเวลาเราทำทีหนึ่งอะค่ะเราเราต้องทำเยอะไหมคือแบบเราต้องเก็บอะไรอย่างงี้ไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือส่วนใหญ่ก็คือถ้าเกิดทำครั้งหนึ่งก็อาจจะทานหลายมื้อหน่อยแต่ว่าสำหรับตัวเราเองก็ไม่ได้เก็บไว้เป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับอาจจะทำวันต่อวันหรือไม่ก็แบบทานได้สูงสุดสองวันสามวันอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจะไม่ค่อยเน้นแบบสต็อกของอะไรมากมาย
อืม อ๋อจะไม่เน้นสต็อกของไว้ใช่ไหมคือแบบสำหรับแพรเนาะพอย้อนกลับมาตัวเองคือเราแบบเราทำทีหนึ่งคือเราเหมือนพยายามเก็บไว้ให้ให้กินนานที่สุดไว้ใน
<laughs> ใช่ใช่
Tupperware เนาะแบบสักสามวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันค่อนข้างจะใช้เวลานานในการทำอาหารทีนึงนะคะแต่ถ้าถามว่าการทำอาหารกินเองอะมันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไหมประหยัดมากเลยเนาะพี่มี่
ใช่ใช่
มากกว่าที่เราไปกินในร้านอาหารเงี้ยที่เสียไปประมาณสักสิบสองปอนด์ต่อจานต่อ portion หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยวัตถุดิบเนี่ยวัตถุดิบวัตถุดิบของเราอะค่ะที่เราจะใช้ในการทำอาหารกินเองไปซื้อที่ไหนได้บ้างพี่มีพอแนะนำได้ไหม
ก็หลักๆก็ตามซูเปอร์ทั่วไปอย่างเช่นก็จะมีเทสโก้ค่ะมี Co-op ถ้าที่นู่นก็คืออยู่ใกล้มหาลัยเลยค่ะอยู่ในมหาลัยเลยก็เป็นซูเปอร์ที่ชื่อว่า
อืม อืม
Co-op อะไรเงี้ย ก็ก็จะหาซื้อตามแหล่งซูเปอร์เหล่านี้ค่ะ
อืม
Sainsbury's อะไรพวกนี้หรือไม่ก็คือสั่งกับ
เซนเบอรี่
Asda ค่ะก็คือจะมี Delivery ที่เขาส่งส่งแบบสินค้าเวลาเราสั่งก็เหมือนพวกแบบอ่าอย่างเช่น Big C ออนไลน์อะไรแบบนี้เหมือนบ้านเราอย่างนี้เลยค่ะเขาก็มาส่งถึงมหาลัยที่ที่พักเราเลย
ถึงที่พักเราเลยโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือสั่งก็คือสั่งผ่านแอปพลิเคชันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อ
ใช่ใช่สั่งผ่านแอปพลิเคชันอย่างเช่น Asda อย่างเงี้ยเราก็จะมีแอปแล้วก็เข้าไปสั่งได้เขาก็จะมีคิดค่าขนส่งแต่ว่าเราอยู่กับ flatmate หลายคนเนี้ยอาจจะแบบว่าถามเขาว่า อยากได้อะไรไหมก็จะได้สั่งพร้อมๆกันจะได้เป็นการลดค่า Delivery ขนส่งลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหแล้วมันเหมือนแพรได้ยินว่ามันจะมีร้านนะร้านของคนจีนเนาะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตรงนั้นถือว่าถูกไหมราคาถูกถ้าเรา compare กับถ้าเราเปรียบเทียบกับ Co-op Tesco อย่างเงี้ย ถือว่าราคาต่างกันไหมคะ
เอ่อคิคิดว่า เอ่อบางอย่างไม่ต่างกันแต่ว่าบางอย่างก็ต่างกันตรงที่ว่าในแง่วัตถุดิบบางอย่างต้องหาซื้อตามร้านซูเปอร์จีนเท่านั้นถ้าเกิดซูเปอร์ทั่วไปอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซูเปอร์จีนก็จะมีทั้งของจีนญี่ปุ่นไต้หวันไทยอะไรอย่างงี้ก็คือจะเป็นแบบซูเปอร์เอเชียค่ะ
อ่า อืม โอ้มีครบเลย
ใช่ทุกอย่างก็คือหาซื้อได้ง่ายมากสิ่งที่คิดว่ามีในไทยอะค่ะก็คือที่นู่นก็มีหมด
อืม อ๋อโอ้ถ้าอย่างนี้จริงๆเราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเยอะใช่ไหมพี่มี่เวลาเราไป
ใช่ใช่แต่ว่าราคาก็อาจจะสูงขึ้น
อ๋ออ่าจริงด้วยมันขึ้นอยู่กับเรื่องราคาด้วยเนาะมันน่าจะอัพไปหลายปอนด์หรือเปล่า
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าก็ต่างกันไม่มากเหมือนกับว่าซื้อที่ไทยอาจจะยี่สิบบาทซื้อที่นู่นก็อาจจะเจ็ดสิบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็เยอะอยู่เนาะพี่มี่ เอาจริงๆถ้าถ้าแพรนะแพรอยากแนะนำว่าถ้าเราชอบติดอาหารเผ็ดอันนี้แนะนำส่วนตัว ไปซื้อพริกที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศจีนเนี่ยพริกจะค่อนข้างอร่อยมากกว่าที่จะแบบ
อ๋อ
Co-op Co-op คือแบบพริกมันจะเหมือนพริกของ เอ่อของประเทศเขาอะค่ะมันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ถ้าแบบติดเผ็ดนะอันนี้แนะนำเฉยๆแล้วพี่มี่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมในเรื่องของการซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็จะแบบ ค่ะ ก็อยากจะแนะนำว่าก็ลองแชร์แชร์กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ดูก็ได้ค่ะเพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างเราอาจจะแบบบางชิ้นอาจจะไม่ไม่ได้ต้องการเยอะอะก็แบบว่าถ้าเกิดมีเพื่อนก็แบ่งกันอะไรอย่างนี้
อ่า ช่วยหารกันได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้พูดพูดเรื่องการกินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเนาะแต่ว่าปัจจัยอีกปัจจัยในการใช้ชีวิตมันคือการอยู่การที่นอนของเราอะค่ะพี่มี่เหมือนว่าพี่มี่นอนที่หอพักเนาะหอพักนั้นนะคะอยากให้พี่มี่เล่าถึงบรรยากาศการแชร์ทั้ง kitchen ทั้ง ในในห้องนอนหรือการการเป็นอยู่อะค่ะในห้องพักเป็นยังไงบ้าง
ก็หอพักที่อยู่ก็จะเป็นหอพักของมหาวิทยาลัยเลยค่ะอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยอ่าก็จะเป็นห้อง
อืม
ensuite ค่ะก็คือในในชั้นหนึ่งอ่ะก็จะมีทั้งหมดแปดห้อง
อ่า อือหือ
แต่ว่าเป็นแยกเป็นห้องใครห้องมันแต่เราก็แชร์ห้องครัวรวมกับเพื่อนๆ flatmate
อืม
ค่ะก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวอยู่นะคะเพราะว่าเหมือนกับพอเป็นห้อง ensuite อ่ะมันก็แบบ ใช้ชีวิตอยู่ในห้องก็คือค่อนข้างแบบว่าเงียบสงบดีค่ะ
อ๋อเงียบสงบมีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหมพี่มี่
ใช่มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
เหมือนแค่เป็นแชร์ common room ในตรง kitchen ตรงห้องครัวเฉยๆแล้วอย่างเงี้ยเวลาเราต้องแบบแบ่งหน้าที่การไปทำความสะอาดห้องครัวหรือว่าการทิ้งขยะอะไรเงี้ยเราเรามีวิธีจัดการอะไรตรงนั้นยังไงอะคะ
ใช่ใช่ ก็เขาก็อย่างถ้า อ่าแฟลตของพี่พี่เองก็คือจะมีการทำเวร <laughs> ทิ้งขยะอะไรเงี้ยก็คือพอถึงรอบใครที่ขยะมันเต็มแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่นู่นเขาก็จะมีการแยกขยะใช่ไหมคะก็จะมีขยะแห้งขยะเปียกขยะแบบอ่ารีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถึงรอบใครที่ถังขยะเต็มก็เอาไปทิ้งแล้วก็มาติ๊กถูกว่าทิ้งแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อมีติ๊กถูกด้วยแล้ววิธีทำตารางว่าใครอันดับอันดับแรกอันดับต่อไปอะไรก็ทำยังไงอะ
ก็คือก็เรียงตาม ก็คือเรียงตามชื่อเรียงตามห้องอะไรอย่างงี้ไปเลยห้อง A ห้อง B ห้อง C
อ๋อแบบ
อย่างเงี้ยค่ะ
ตาม alphabet เลยเนาะแบบ A B C D อะไรอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมอู้ก็เป็นเรื่องที่ง่ายเวลาเราตกลงกันเนาะว่าแบบใครถึงคิวใครแล้วอย่างเงี้ยแบบเอ่อการพูดคุยหรือแบบแอปพลิเคชันที่เขาใช้ในการสื่อสารกันที่นู่นนะคะเขาเน้นใช้แอปพลิเคชันไหนในการสื่อสารคะพี่
ใช่ใช่ ก็เป็น WhatsApp ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ไลน์เนาะ
ที่ใช่ที่นู่นก็ไม่ใช้ ไลน์เลยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไลน์เลยใช่ไหม
ใช่ ก็คือ ไลน์แบบก็ จะมีเพื่อนไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยที่ใช้หรือว่าเกาหลีอะไรอย่างงี้ก็ก็ใช้เหมือนกัน
อ๋อเกาหลีแบบไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อหลักๆก็จะใช้ WhatsApp เป็นหลัก ค่ะ
อืมการสื่อสารที่นู่นจะแบบแอปพลิเคชัน WhatsApp นี่แหละจะถือว่าเป็น เหมือนไลน์ที่เราใช้ที่นี่เลยเนาะ
ใช่ก็เหมือนก็เหมือนไลน์ของบ้านเราที่เราใช้กันมีกลุ่มสร้างกลุ่มได้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้ก็เป็นการสื่อสารที่คล้ายบ้านเราแต่แค่เปลี่ยนแอปพลิเคชันอืมแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องการเดินทางอะค่ะพี่มี่ที่นู่นอะแพรแพรรู้สึกว่าการเดินทางค่อนข้างสะดวกเลยเนาะแต่แบบอยากจะให้พี่มี่ช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่าเออเราเดินทางด้วยวิธีการไหนได้บ้างมันง่ายแค่ไหนสะดวกแค่ไหนเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าประเทศอังกฤษอ่ะก็คือระบบการขนส่งสาธารสาธารณะเขาดีมากเพราะว่าแบบว่าเหมือนจะไปไหนอ่ะก็คือง่ายไปหมดเลยอย่างเช่นถ้าเกิดไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นอ่ะก็จะมีรถบัสถ้าอย่างมหาลัยตัวเองอ่ะก็คือเป็นรถบัสสายยี่สิบห้าที่จะวิ่งเข้าเมืองอะค่ะ
อืม อ๋อ
ก็ เราก็แบบมีแอปพลิเคชันในการดูรถบัสได้ด้วยว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วอีกกี่นาทีจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้เราแบบไม่ต้องเสียเวลาไปรอนาน
อือฮึ
ก็คือง่ายมากก็คือพอไปถึงก็ขึ้นรถก็สแกนผ่าน
อืม ผ่าน
มือถือได้เลยอืมก็ซื้อตั๋วผ่านมือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้แสดงว่าส่วนใหญ่การเดินทางที่นู่นก็รถบัสเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาจริงมีมีอีกอันนึงก็คือรถไฟใช่ไหมพี่มี
ใช่รถไฟก็คืออยู่ใกล้มหาลัยเหมือนกันก็คือแต่ว่าอาจจะต้องเดินไปขึ้นหน่อยอาจจะไกลเราเพราะว่าหอพักเราจะอยู่ตรงใกล้ๆกับ
อ่ะ
bus station มากกว่า ค่ะก็คืออ่ารถรถไฟก็ง่ายสะดวกมากเลยค่ะเพราะว่าแบบใช้เวลาเดินทางเร็วกว่าด้วยเวลาเข้าเมืองอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเดินทางระหว่างเมืองที่เวลาเราได้ไปท่องเที่ยวต่างเมืองอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเหมือนกับว่าไปเที่ยวอ่าที่เมืองไกลๆอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้โดยสารรถไฟก็ได้ก็คือไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วแล้วก็รถไฟเขาก็แบบ
อืม อ๋อ
smooth มากค่ะ
อ๋อก็คือ อ่ะสะดวกสบายเวลาแบบเราเดินทางไปต่างเมืองอะไรเงี้ยรถไฟก็ถือว่าสะดวกสบายกว่ารถบัสไหมพี่มี่ ถ้าถ้าให้เลือกรถไฟดีกว่าเนอะ
ใช่ ใช่ค่ะรถไฟดีกว่าเร็วกว่าด้วย
อืม เร็วกว่าด้วยใช่ไหมแล้วราคาตั๋วนี่แตกต่างกันมากไหมคะ
ก็ถ้าราคาตั๋วอย่างถ้าเกิดรถบัสเข้าเมืองอาจจะถูกกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นรถไฟก็คือ
อืม
อ่ามันมันก็แล้วแต่โปรโมชั่นด้วยนะคะเพราะว่าแบบบางครั้งเวลาเข้าไปมันราคาไม่เท่ากันอะไรเงี้ยถ้าเป็นตั๋วรถไฟอะค่ะ
อ่า
ก็คือขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นมีโปรอะไรแต่ว่าตั๋วรถบัสค่อนข้างจะ fix ว่าเข้าเมืองก็สองปอนด์กับอีกก็สองปอนด์ก็จะประมาณสี่ปอนด์แต่เขาก็จะแบบมีการซื้อแบบเหมือน
อืม
one day pass อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มี one day ด้วย
ใช่ก็อาจจะถูกลงทำให้ถูกลงถ้าเดินทางมากขึ้นก็อาจจะซื้อตั๋วเป็น one day ก็ได้
อืมเหมือนว่าถ้าเราใช้แอปพลิเคชันรถไฟของอังกฤษนะคะเราต้องมี Rail Card ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือแบบเหมือนถ้าเรามันก็จะมีตาม
มีอืม
rate ช่วงอายุอะค่ะตาม range ก็คืออย่างไปตอนนั้นก็คืออยู่ในช่วง
อ่า
range ยี่สิบหกถึงสามสิบปีอะไรอย่างนี้แล้วก็สมัคร Railcard เพื่อที่ทำทำเป็นเหมือนกับส่วนลดค่ารถไฟได้ค่ะก็ลดเยอะมากเลยค่ะก็คือแนะนำถ้าเกิดใครที่จะไปก็คือยังไงก็ต้องสมัครอะค่ะ
โอ้
Railcard เพราะว่า
ยังไงก็ต้องสมัครเนาะ
ใช่เป็น save ค่าใช้จ่ายได้เยอะมากค่ะ
โอ้เพราะว่ายิ่งถ้าเราเดินทางบ่อยถ้าแบบให้จ่ายเหมือนปกติก็คงไม่น่าจะไหวถ้า Railcard นี่ถือว่าลดไปเยอะไหมพี่มี่
ลดไปเยอะค่ะอย่างเช่นเหมือนกับถ้าจะไปลอนดอนใช่ไหมคะจากไบรตันเมืองที่อยู่ไบรตันไปลอนดอนก็คือสมมติถ้าไม่มี
อืมค่ะ
Railcard อาจจะประมาณเจ็ดสิบปอนด์แต่พอมีก็แบบ ลดไป อย่างถูกสุดก็อาจจะแบบเข้าขาหนึ่งสิบห้าปอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลดไปเยอะจริงๆด้วย
ใช่ใช่
เนาะถ้าถ้ายังไงถ้าใครได้ไปที่อังกฤษอะค่ะแล้วแบบอยากจะใช้รถไฟก็อยากให้แนะนำว่าลองสมัคร Railcard ดูเนาะมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางลงได้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็เอ่อการเดินทางอะค่ะนอกจากเนี้ยก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือ Uber เนาะที่นู่นเขาจะไม่มี Grab เหมือนบ้านเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็น Uber พี่มีเคยลองใช้
ใช่ใช่ ค่ะ
Uber บ้างไหม
ได้ใช้ค่ะแต่ว่าใช้ไม่บ่อยเพราะว่าแพงค่ะ ก็
จริงค่อนข้างแพง
ใช่ก็คือเหมือนแท็กซี่นั่นแหละแต่ว่าก็คือเรียกเป็น Uber ก็คือแต่ว่าอ่าก็สะดวกสบายมันก็อาจจะแบบไปส่งถึงที่หมายเราเลยไม่ต้องเดินต่ออะไรอย่างนี้แต่ว่าราคาก็สูงเหมือนกัน
อืม อืม ถ้าถ้าเลือกได้งั้นก็ขอเป็นบัสหรือไม่ก็รถไฟดีกว่าเนาะเพราะว่า Uber แบบเหมือนแพรเคยลองใช้ครั้งนึงแบบแพงมากมันหลายเท่าของตั๋วรถบัสกับรถไฟเลยอะเพราะงั้นแบบการเดินทางถ้าเราจะเดินทางไปไหนก็ควรที่จะวางแผนก่อนว่าเราจะไปเวลาไหนของรถบัสรถไฟอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นจริงก็ <laughs> อย่าใช้ไม่ใช่ว่าอย่าใช้กับ
<laughs> อาจจะใช้แบบถ้าสมมติว่าต้องขนสัมภาระเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาใช้
เออ อืมอย่างนั้นดีกว่า
Uber แทนได้ค่ะ
อืม แล้วก็ต่อไปอะค่ะพี่มี่พอเราการกินการอยู่การเดินทางอะไรอย่างนี้ละมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะของการไปใช้ชีวิตคือเรื่องของการสร้างเพื่อนต่างแดนอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบคำถามยอดฮิตเลย เราจะไปสร้างเพื่อนที่แตกต่างทั้งในเรื่องของวัฒนธรรมเชื้อชาติหรือว่าแบบเอ่อมาจากหลายๆประเทศเนาะมารวมตัวกันเราจะสร้างเพื่อนกันยังไงอะคะวิธีสร้างมิตรอะอยากให้พี่มี่ช่วยแชร์ในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะก็ในสาขา International Relations ที่ไปเรียนนะคะก็ได้เจอเพื่อนจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะมีเพื่อนจากหลายประเทศมาเรียนเลยไม่ว่าจะเป็นคนอังกฤษเองหรือว่าแบบมาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หรือถ้าเกิดในยุโรปก็จะมีเช็ก
อืม
อะไรพวกนี้แล้วก็มีอ่า ชิลีนิการากัว
โอ้โห
อินเดีย ไนจีเรียเคนยาหลากหลายมากๆเลยอะค่ะก็แต่ละคนก็จะมีนิสัยมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันใช่ไหมคะแต่ว่าก็โชคดีที่ว่าเหมือนในในคลาสเรียนนะคะก็จะมีเพื่อนที่เหมือนเขาแบบเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบพอเพื่อนชวนเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าร่วมเน้นเข้าร่วมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบว่าสร้างมิตรภาพในต่างแดนได้อย่างเช่นแบบว่าในสัปดาห์แรกที่เรียนไปอ่ะก็คือมีเพื่อนชาวเช็กเขาก็ชวนไปทานข้าวที่บ้านเขาก็บอกว่าเขาจะทำอาหารเย็นแบบเป็นอาหารสไตล์เช็กให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ เดินเข้ารวม อืม
เราก็แบบไปแล้วเพื่อนๆก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็คือทุกคนที่ไปก็คือแบบ ทำอาหารของประเทศตัวเองไปร่วมจอยด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะก็เลยกลายเป็นมาเป็นแบบ
อืม
international cuisine party ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็สนุกดีก็ทุกวันนี้ค่ะหลังจากเรียนจบที่แยกย้ายกันแล้วต่างคนต่างกลับประเทศอ่ะก็คือยังมีนัดแบบ Zoom meeting กัน
อ๋อยังมีอยู่เนาะ
ใช่ใช่ก็คือแบบอัปเดตข่าวคราวว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อยากจะแชร์ว่าแบบถ้าเกิดเราก็ต้องเปิดใจแบบว่าเข้าหาเพื่อนๆด้วยค่ะก็คืออาจจะแบบว่า
อืม อ่า อืม
แม้ว่าจะต่างภาษาต่างที่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ให้ให้ลองแบบว่าเปิดใจเน้นเน้นเข้าร่วม <laughs> ไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบได้เพื่อนเยอะเพราะว่าเราก็คิดว่าอ่าหนึ่งปีที่ไปอยู่ก็คือก็อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในทุกๆด้านกลับมา
อื จุดเริ่มต้นเลยคือเปิดใจก่อนเนาะไม่ว่าจะแตกต่างกันแค่ไหนถ้าเราเปิดใจแล้วอะเราพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆมันทำให้เราสามารถสร้างมิตรภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็การเข้าร่วมให้คนเขาจำเราได้อะไรอย่างงี้บ้างเนาะแบบมันจะง่ายต่อการสร้างมิตรในต่างแดน
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าการมีเพื่อนนะแพรเชื่อว่ามันมันมันมีประโยชน์เวลาเราแบบมีปัญหาหรืออะไรเงี้ย emergency บางอย่างเราก็สามารถขอความช่วยเหลือเขาได้อย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็พอฟังมามันเหมือนว่าการไปใช้ชีวิตอะมันไม่ได้ถึงขั้นต้อง survivor แบบว่า หนักหนาอะไรขนาดนั้นเนาะถ้าแบบเราเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอยากทราบว่าหลังจากที่แบบ เอ่อใช้ชีวิตได้ไปมาสักพักหนึ่งแล้วอะเราเราอะค่ะพี่มีแบบพี่มีได้เรียนรู้อะไรบ้างจากสิ่งที่เราได้ไปอยู่ในต่างแดนตรงนั้นนะคะมีบทเรียนสำคัญอะไรอยากจะแชร์ให้ให้ฟังได้ไหม
ค่ะก็อยากจะขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับผู้ที่กำลังจะไปศึกษาต่อต่างประเทศหรือว่าผู้ที่กำลังเตรียมตัวที่จะสมัครทุนเองเหมือนกันนะคะก็อย่าไปกลัวในการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะเพราะว่า เชื่อว่าทุกๆคนน่ะก็คือพร้อมที่จะแบบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็พร้อมกับประสบการณ์ใหม่ๆอยู่แล้วแล้วก็สามารถช่วยเหลือพึ่งพาตัวเองได้อยู่แล้วค่ะก็ไม่ต้องกังวลในข้อนี้เพราะว่าเชื่อว่าคนไทยทุกคนทำได้ค่ะแล้วก็ อยากจะขอเป็นกำลังใจด้วยถ้าเกิดวันหนึ่งที่เหมือนกับว่าเจอเรื่องราวที่ยากลำบากหรือว่าท้อแท้ค่ะก็ เชื่อว่าแบบ เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะมันจะมีฟ้าหลังฝนที่แบบสดใสเสมอก็คือทุกคนก้าวข้ามผ่านได้แน่นอน เชื่อมั่นอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้พูดคุยกันในหัวข้อการใช้ชีวิตและการสร้างมิตรภาพต่างแดนแล้วค่ะ ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจจากประสบการณ์จริงของพี่มิมี่ค่ะ จากการพูดคุยในวันนี้นะคะ ก็ได้เห็นมุมมองที่น่าสนใจมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคในต่างแดนนะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราปรับตัวได้ แต่ยังทำให้เราเติบโตในมิติส่วนตัวและการเรียนรู้ที่โลกกว้างได้ด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่มี่มากเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการนี้ ยังไงแพรก็ฝากติดตามซีรีส์ DOPA Scholar Talk Podcast ไว้ด้วยนะคะ ในทุกๆ playlist ของเราจะมีหัวข้อที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ สามารถติดตามได้ผ่านทางช่องทาง YouTube ส่วนวิเทศสัมพันธ์กรมการปกครอง แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย